สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะ มาพูดถึงนะครับว่าเราจะ เพาะเลี้ยงหนอนนกยังไงนะครับ ให้ ประสบผลสำเร็จนะครับ การประสบ ผลสำเร็จในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถเพาะเลี้ยง ได้ ตลอดรอดฝั่งนะครับ ก็คือมี หนอนนกนะครับผมนะครับ หมุนเวียนตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไซส์รุ่นๆที่ผมเพาะนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่า เราจะเพาะยังไงให้ มีหนอนนกได้หมุนเวียนแล้วก็ รอดแบบนี้นะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเราก็ควรที่จะมี พ่อแม่พันธุ์นะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับ อาจจะไปซื้อ พ่อแม่พันธุ์มาแล้ว หรือว่า อาจจะ ไปซื้อหนอนนกนะครับ เพื่อที่จะ นำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ หลังจากนั้นที่เรา ได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูในส่วนของโรงเรือนนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือว่าผู้ที่อยากจะ ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ อันนี้นะครับถ้าสำหรับเป็นท่านที่จะมีห้องหรือว่ามี โรงเรือนนะครับ ก็ควรที่จะติดตะข่ายนะครับผมตะข่ายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ผมเป็นตะข่ายดีๆนะครับผมเพื่อที่เราจะ ป้องกันจิ้งจกนะครับผมนะครับป้องกันจิ้งจกหรือว่า ป้องกันนกนะครับผมจิ้งเหลนนะครับพวกมอดเข้ามานะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นถ้าท่านมีห้องนะครับในที่โล่งก็ควรที่จะทำแบบนี้นะครับ ในส่วนของท่านที่ไม่มี พื้นที่นะครับเป็นห้องนะครับผม นะครับเมื่อ เราได้ภาชนะที่ใส่หนอนมาแล้วเนี่ยนะครับ เราส่วนที่เราจะป้องกันก็คือเราให้เรานะครับผม นะครับหากระดาษอย่างนี้นะครับ หากระดาษแล้วก็เราก็ปิดให้มิดชิดเลยนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ จิ้งจกนะครับผม นะครับจิ้งจก พวกมอดนะครับ แล้วก็มดลงได้นะครับผมเนี่ยก็ปิดอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับเราไม่ต้องกลัวว่า หนอนจะตายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเราไม่ควรวางไว้ ในที่ บริเวณที่มีโดนแสงแดดนะครับผมนะครับ อากาศร้อนจัดนะครับ ก็จะ ทำให้หนอนนกที่เราเพาะเนี่ยตายได้นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็ท่านที่มีโรงเรือนก็ ติด ตะข่ายนะครับ แต่ว่าท่านที่อยากจะทดลองเลี้ยง ในปริมาณไม่เยอะ นะครับ มี 2-3 กระบะก็ใช้วิธีเอากระดาษ ติดนะครับผมนะครับ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องอาหารนะครับผมนะครับ อาหารที่ผมบอกไปแล้วก็ ที่ส่วนที่ทำให้หนอนนกโตเร็วก็จะเป็น พวกอาหารไก่เล็กนะครับผมนะครับแล้วก็รำข้าวสาลีหรือว่ารำข้าวก็ได้นะครับ ผม เมื่ออาหารหมดเราควรที่จะ เติมทันทีนะครับผมนะครับมันสังเกตถ้าอาหารหมดนะครับ อาหารหมดก็จะเป็นลักษณะนี้นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมูลหนอนนกที่ กินอาหารจนป่นหมดแล้วนะครับเนี่ยเราก็เติมอาหารได้ทันทีนะครับ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญนั่นก็คือน้ำนะครับผมน้ำเราก็ควรที่จะ ให้3วัน1ครั้งนะครับผม นะครับทุกๆ3วันนะครับหรือว่า2วันหรือว่า ทุกวันก็ได้ครับยิ่งดีนะครับผมนะครับ โดยการที่เราใช้สเปรย์นะครับ หรือว่าป๊อกกี้นะครับผมเดี๋ยวผมนำมาให้ดูนะครับ อันนี้นะครับป๊อกกี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ใช้ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับผมนะครับเพื่อที่จะหนอนนกเนี่ยจะได้กินน้ำนะครับผมนะครับหรืออีกวิธีนึงเราก็ใช้ใบผักนะครับ ใบผักนี้ นะครับผมใบผัก เป็นพวกใบผักกาดกระหล่ำก็ได้นะครับผมอันนี้เราจะใช้ในกรณีที่ ใช้แทนน้ำนะครับผมนะครับ ซึ่งผักเนี่ยจะไม่สามารถนะครับ ทำให้หนอนนกโตนะครับผมโตเร็วนะครับ จะไม่สามารถทำให้หนอนนกโตได้เร็วขนาดนั้น นะครับผมนะครับเพียงแต่ว่า ช่วยบำรุงให้หนอนนก ได้นะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องน้ำนะครับแต่ว่าเราจะมาใช้ แทนอาหารให้หนอนนก แทนอาหารไก่เล็กรำข้าวสาลีเพื่อที่จะให้หนอนนกโตเนี่ยก็ อันนี้ก็ จะใช้เวลานานนะครับผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารของหนอนนกโดยตรงครับก็สามารถใช้แทนน้ำได้ นะครับก็คือวิธีถ้าเราจะเพาะหนอนนกให้ หมุนเวียนได้ตลอดนะครับผมนะครับ ในส่วนเรื่องของพ่อแม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันเลยก็อาหารหมดเราก็เติมนะครับผมแล้วก็ให้น้ำทุก3วันนะครับ ผมทีมข่าวเราก็ควรที่จะระวังพวกมอดนะครับลงไปไข่ในกระบะ นะครับท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับก็ ลองกดเข้าไปดูช่องผมแล้วก็ไล่ดูคลิป ต่างๆนะครับที่ผมสอนเกี่ยวกับ วิธีการเพาะหนอนนกนะครับเข้าไปดูในคลิปเก่านะครับผมนะครับ ตั้งแต่หนอนนกเล็กๆแล้วก็ พ่อแม่พันธุ์วางไข่นะครับผมก็บอกไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมนะครับ นี่เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ โรงเรือนนะครับผมนะครับโรงเรือนแล้วก็ พื้นที่ในการ เพาะหนอนนกของเรานะครับ นะครับผมถ้าเราเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทำการป้องกันเนี่ยนะครับ พวก แมลงนะครับ ก็จะมาก่อกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมดนะครับจิ้งจก นะครับผมนะครับจิ้งเหลนนะครับ ถ้าในพ่อแถวบ้านนอกเรานะครับ นี่นะครับผมหรือว่าสภาพอากาศที่ร้อนจนเกินไปก็จะทำให้หนอนนก แกลนแล้วก็โตช้านะครับ หรือว่าตายได้นะครับผมนะครับผมก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับ มือใหม่ที่ สนใจอยากเพาะเลี้ยงหนอนนกนะครับ นี่นะครับ กระบะนี้ก็ได้ เป็นกิโลเลยนะครับผมนี่นะครับได้เกือบกิโลเลยแหละนะครับ แต่ว่า ผมก็จะเก็บไว้ เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมนี่นะครับ ก็ไปใช้เลี้ยง นกกรงหัวจุกนก เอี้ยงนะครับผมนะครับกิ้งก่านะครับอีกัวน่าเม่นแคระนี่นะครับก็คือ ใช้บำรุงสัตว์เลี้ยงของเราเพราะว่าหนอนนกเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะมีโปรตีนสูงนะครับผม นะครับก็วันนี้มาแบ่งปันนะครับประสบการณ์การเพาะเลี้ยง หนอนนกของผมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับสำหรับท่านไหนที่ ข้องใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ผมก็ยินดีตอบทุกท่านนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจาก แม่สมใจนะครับผมนะครับ ก็เป็นกุนเชียง หมูกุนเชียงไก่กุนเชียงปลาแซลมอนกุนเชียงปลาสลิดนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดสั่งสินค้าได้ที่เพจใต้คลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้า ท่านได้สั่งซื้อนะครับ ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม